นี่นะครับ งานกำลังเดี๋ยวเราจะไปเจอ พี่อาร์ตพี่อาร์ต พี่อาร์ตถือกล้องพี่บอลหน่อยเป็นหนูจะ ถืออันนี้ของพี่บอล อืม เล่นก่อน อันนะครับ พี่วิทย์อะ พี่วิทย์เจิมยัง อืมพีอาร์
จะติดตัวไปตลอด
โอ้คนดูเยอะอยู่นะ
ใช่อย่าเพิ่งลง <laughs> แต่พี่บอยจะไปส่งหลวงพ่อนะ เนี่ย เด็กๆไหนกันล่ะ เด็กๆไหน
พระอาจารย์บอกว่า
เด็กๆไปใส่
แต่บอมันจะเสียงแข็งแข็งกว่านี้จักหน่อยอันนี้เราไปเปลี่ยนเป็นบอตู้
ทีนี้พรุ่งนี้กำหนดการ8 โมงเริ่มพิธี
7 โมงเสร็จเลยนะครับผมก็อยากให้เราเสา ว่าจะได้งานให้เสร็จ เช้า
เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะได้ผมเลื่อนเวลาขึ้นมา
ครับ
ประมาณนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าตอนแรกบอก8 โมงวิโยว่าอาจารย์สันเสาร์ก่อนหรือว่า
อ๋อการสั่งเจ็ดให้เพื่อนมันสั่งเลย ไอ้เราก็ได้มีแขกที่ไทยเขาก็ได้บอกพี่น้อง
ก็เป็นไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวจะเริ่มสวดมนต์
พี่บอย
ของเขาเตรียมแค่สถานที่
อ๋อสังฆทานเขาหา เขา
เอาผ้ามาเช็ดน้ำให้ลูก
กับสื่อไม่ดี
จากในร้านนะครับทุกคน อ่ะพี่บอยปิดคลิปพี่บอย ปิดคลิป
อะไร
ปิดคลิปเลย
อ๋อ วันนี้ครับเป็นวันดีวันหนึ่งช่วงนี้3 วันนี้จะได้ทำบุญทั้ง3 วันเลยก็คือเมื่อวานไหว้ครูวันนี้เปิดลงเปิดห้องประชุมเปิดร้านอาหารแล้วก็พรุ่งนี้ ทำบุญวันเกิด
ขอโทษนะคะนี่คือออเดอร์แรก
ออเดอร์แรก
ออเดอร์แรกของร้านประเดิมก่อน
สแกนอันแล้วเอา สแกนแล้ว
อ่า
110 บาท
ไม่ใช่จ่ายเงินแหม
มาฉาค่ะ ขอให้ เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งขึ้นไป เรียบร้อยค่ะ
มาสื่อแม่ยามาสื่อแม่
อยู่ข้างในพี่บอยปิดคลิปอ่ะพี่แอนพี่บอยปิดคลิปฝากแฟนคลับหน่อยนะครับ
เข้ามาฉากเดียว
เคียวมาฉาไม่ไหว
ไม่ไหว
ป้าลูกค้าหลายแท้
ประมาณ
เปิดร้านแล้วนะครับ ลูกค้าเข้าคิวเยอะมากเลยป้า
เนี่ย
เออ
ผู้ใดว่าเลยสั่งบ่อย
ใครบ่มีบินออกทางออกจากห้อง
อันนี้ลูกค้ารายใหญ่นะครับ
เพียวมาฉาหวาน50ได้ค่ะ
เอา อุ้ย
เมื่อวานสแกนทั้งวันเลยแม่
แล้วอาหารที่แม่สั่ง
โอ้ มานะครับ ทุกคนต้องมาด้วยเห็นบ่ยากกับเขาแถวมีเงินบ่นั่นน่ะ
สแกนเขายังไงดีแม่
อันนี้ ออเดอร์แรกเท่าไหร่110 บาทค่ะอุ้ย110 บาท
ใครมาที่นี่ไลฟ์สดสวยแล้วก็ภาพสวยทุกคนเพราะว่าแสงมันได้ครับไฟสวยด้วยมาถ่าย
ก็สวยค่ะ
เจ้าของร้านก็สวยครับหลวงพ่อบอกว่าลบไม่ออกนะนี่
ไม่อยู่ดีๆก็มีคาเฟ่งงมากนี่ยังไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเลย
อยู่ดีๆก็เป็นเจ้าของคาเฟ่
มันงงมันงงไงอยู่ดีๆก็งง
สร้างแม่
เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวจ่ายให้
แม่ประเดิมให้แล้ว
เอาหนูจ่ายแล้ว110 บาท
ของแม่เอา
ของแม่สั่งราดหน้านะคะ
เอาเราก็ราดหน้าเหมือนกัน ช่วงนี้ทำบุญ3 วัน
แชร์หน่อยแชร์ได้ค่ะ แชร์ได้แชร์ได้แชร์ได้
สั่งแล้วแต่ยังมาไม่ถึงแต่ถ้าเราจะกินเราก็เข้ามานั่งกิน
กิจการรุ่งเรืองขอบพระคุณนะคะ
ไม่ต้องรู้จักด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นทางไกล ต้องรู้จักครอบครัวรู้จัก
ซื้อผ้าไตรแค่4 อันพออยู่
อยู่กับเรามาครั้งที่แล้ว3 ปีครั้งนี้
เงินใส่
6 ปีแล้ว
ควบคุมอาหารค่ะ ลุ้นอย่างไรก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มเดี๋ยวจะให้เล่นเกม ให้เล่นเกมกันค่ะ
แต่ตกลงกับเรื่อง
แม่นางแม่อ่อนใช่พรุ่งนี้จะได้ไปเห็นของจริง ยายได้ค่ะทุกคนมีสิทธิ์ได้หมดเลยใครที่อยู่ในกลุ่ม
เราไม่ต้องเถียง
ของพี่ซื้อมาไทยสังฆทานบ่ต้องซื้อ อาหารบ่ต้องซื้อ บ้านยืมเงินแต่ยืมเงินดีๆจะบัตร
เอาให้
เรื่องเงิน
พี่วิ สรุป กล่องนี้เนาะสรุปสังฆทานพรุ่งนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ไม่ครับเราจัดให้
อ๋อโอเค
ทีมแต่ว่าเราจะซื้อผ้าไตรแต่ซื้อแค่4 อันพอ
เพชรพลอยเดี๋ยวตามมาจ้า ช่วงนี้เดี๋ยวก็เห็นค่ะเห็นอยู่ด้วยกันทุกวันแหละ รีบเข้ากลุ่มได้นะคะเพราะว่า อ๋อสงสัยเขายังไม่แจ้งว่ามีของแจกอะไรเขาน่าจะทำโปสเตอร์อยู่ ดึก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 ก็เอ้าทำไมแสงเป็นนี้อ่ะ เข้าสามห้าง พังอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาดูวันนี้ก่อน ไม่ใช่ขยับไปหน่อยสิ
ไม่หน่อย
เขาขอบอกดีๆเขาขอนั่งหน่อยสิ
เออ
บอกขยับไปหน่อยสิ
ใช้คำพูดไม่ถูกเหรอคะแม่
เดี๋ยวไอ้พรุ่งนี้มีของแจกนะมีเสื้อแจกในงานอ่ะ30ตัวแล้วแจกในกลุ่มปิด 20ตัว
นี่ เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเอาเสื้อให้ดู
เสื้อรูปน้อง
แสดงว่าแอดมินยังไม่โพสต์
ใช่เพราะว่าเราเพิ่งสั่งกันไปตอนดึกๆนี่เอง
พี่นิวก็เดินทางเพิ่งมาถึงยังนอนอยู่หรือเปล่า
โทรศัพท์ก็ค้างนะเอาดีๆ
มาประเดิมให้แล้ว
นี่ นี่จ้า นี่เสื้อ
เสื้ออันนี้คือแจกในงาน30ตัวนะครับแล้วก็แจกในกลุ่มปิด20ตัวครับผม
ใช่
แล้วก็มีหมอนด้วยนะหมอนมีอะไรบ้างอ่ะ
หมอนไดคัต
หมอนไดคัต
หมอนไดคัตยังไม่ให้ดู
อ๋อเหรอ แล้วก็มีแก้วที่
แก้วน้ำ
ได้มาจากฟุกุโอกะนะครับมีแค่2ใบเลยแจกแค่ในงานนะ
จริงๆอ่ะหนูตั้งใจว่าหนูจะเอามาแจกในทริปญี่ปุ่นนั้นแต่บังเอิญว่ามันแบบคือหนูได้มาน้อยอ่ะ ได้มาน้อยก็เลยแบบเก็บไว้เองดีกว่า เอาง่ายๆมันก็คือของที่หนูอยากจะเก็บไว้แต่หนูตั้งใจที่จะถ้างั้นก็แจกเลยแล้วกันแต่ว่าแจกเฉพาะในงานนะคะ
ครับ
ออนไลน์ไม่ได้แจก
ปีที่แล้ว10,000 กว่าปีนี้ยังคนยังไม่เข้าเลยนี่แหละทุกคนเข้ากลุ่มนะครับก็ช่วยกันขายนะครับพี่ๆแม่ๆบ้านดีๆทุกท่านครับผม ช่วยกันพอแล้วฮะ ของหน้าบอก อันนี้มะพร้าวน้ำมะพร้าวชาเขียวโอเค
มัทฉะมะพร้าว
มะพร้าวมัทฉะมะพร้าว
สีสวยมาก
สีกับบรรยากาศอันเดียวกันเลย